ดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่หกสิบเอ็ดเปรนานั่งทบทวนอยู่ที่ปลายเตียงว่าเธออยู่ตรงนี้ได้อย่างไรจำได้ว่าโบกรถออโต้มาถึงบ้านมาถึงเห็นมนดบและนึกถึงคำพูดอนุรักษ์อนุรักษ์กับชิวานีเข้ามาเขาขอให้เธอออกไปจากประตูหลังเขาพาเธอไปที่ห้องเปรนาบอกเธอต้องแต่งงานกับนาวินให้ปล่อยมือเธออนุรักษ์ถามว่าทำไมเธอถึงไร้ทางสู้ราคาชีวิตเธอคือสิบห้าล้านรูปีหรือเธอถามว่าชิวานีบอกเขาทุกอย่างแล้วใช่ไหมอนุรักษ์บอกว่าอย่าได้ทำแบบนี้เปรนาบอกว่าอย่าได้สนใจเธอเธอพยายามขอสินเชื่อส่วนบุคคลแล้วแต่ไม่ได้จำเป็นต้องทำแบบนี้อนุรักษ์บอกเธอน่าจะคุยกับพ่อเขาสักครั้งเปรนาบอกได้โทรหาแล้วและได้รู้ว่าเขากำลังเดินทางตอนนั้นเนวี่ก็กล่าวหาพ่อของเธอมันอาจจะเป็นจำนวนเล็กน้อยสำหรับพวกคุณแต่ไม่ใช่สำหรับเราเธอร้องไห้พวกเขากอดกันเปรนาบอกเธอต้องแต่งงานไม่ใช่เพื่อครอบครัวเธอแต่เพื่อคนที่เธอห่วงใยอนุรักษ์กอดเธอเอ่ยขอโทษเธอถามว่าอะไรอนุรักษ์ใช้ยาสลบจนเธอสลบในอ้อมกอดเขาเปรนานั่งทบทวนแล้วตัดสินใจจะออกไปพบว่าประตูถูกล็อกเธอตะโกนร้องขอความช่วยเหลือแต่ก็ไร้ผลที่ห้องโถงมดุรีบอกทุกคนว่านาวินเป็นคนโกหกและบังคับให้เธอต้องโกหกโดยไม่ยอมให้เธอได้พบลูกๆโมยนีเนวี่ตกใจมากเมื่อรู้เรื่องนี้นาวินบอกว่าใช่เขาเป็นปีศาจปีศาจที่ฆ่าคนเขาตบเธออนุรักษ์ก็สวนกลับลงไม้ลงมือต่อนาวินและตำหนิอย่างหนักโมลอยถามมดุรีว่าอะไรทำให้เธอเปลี่ยนใจและต่อต้านนาวินเธอบอกอนุรักษ์เป็นคนทำให้เธอกล้าลุกขึ้นยืนหยัดเพื่อตัวเองอนุรักษ์มาเห็นเธอร้องไห้ตอนที่นาวินสารภาพว่าตกหลุมรักเปรนาและยกเลิกข้อตกลงกับลูกค้ามดุรีชื่นชมอนุรักษ์อนุรักษ์จึงขออนุญาตเธอบอกความจริงที่เหลือให้ครอบครัวเขาฟังเขาบอกโมหินีและคนอื่นว่าเปรนาไม่ยอมถอนตัวจึงต้องลักพาตัวเธอไปทำให้ทุกคนตกใจดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่หกสิบสองอนุรักษ์เล่าให้ครอบครัวฟังว่าเขาเห็นมดุรีร้องไห้อย่างไรภาพย้อนอดีตแสดงให้เห็นอนุรักษ์ขอให้มดุรียืนหยัดเพื่อตัวเองมดุรียอมรับว่าเธอไม่อยากให้นาวินแต่งงานหรือทำลายชีวิตของเปรนาอนุรักษ์ขอความช่วยเหลือให้เธอช่วยชีวิตเปรนา มดุรียอมตกลงช่วยเขาภาพย้อนอดีตก็จบลงนาวินไม่ยอมรับความผิดบอกมดุรีเป็นเพียงพี่สะใภ้บอกโมหินีว่าลูกชายเธอกำลังโกหกวีนาขอบคุณอนุรักษ์ที่ช่วยชีวิตเปรนา นาวินคิดว่าเขาต้องการเพียงเปรนาคิดที่จะตามหาเธอราเชสระบายความโกรธบีบคอนาวินที่ทำลายชีวิตของเปรนาทุกคนรีบเข้ามาแยกราเจสที่โกรธจัดราเจสขอให้อนุพันธ์ไปพาเปรนาลงมาให้เธอเห็นใบหน้าอันชั่วร้ายของนาวินเปรนาหาโทรศัพท์เจอโทรหาชิวานีเปรนาดุเธอผ่านหน้าต่างเพราะประตูล็อกอยู่ชิวานีทำให้เปรนาตกใจเปิดเผยว่านาวินแต่งงานกับมดุรีแล้วเธอเล่าให้เปรนาฟังทุกอย่างเปรนาตกใจที่ได้ยินถามสิวานีว่าเธอรู้หรือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ชิวานีบอกเปรนาว่าหนังเรื่องนี้เริ่มตอนนี้พวกเขาควรจะลงไปดูที่ด้านล่างนาวินพยายามบงการความคิดของโมหินีขอให้โมหินีเชื่อเขาและลูกชายของเธอกำลังโกหก นาวินถามว่าอนุรักษ์หรือมาดุรีใครมีหลักฐานเอาผิดเขาทันใดซีดก็โผล่มาบอกก็มีหลักฐานโมหินีถามว่าเขารู้เรื่องนี้ด้วยหรืออนุรักษ์เล่าให้โมหินีทุกคนฟังว่านาวินจะแต่งงานกับหญิงสาวผู้บริสุทธิ์อย่างเปรนาแล้วพาเธอไปขายต่างประเทศอนุรักษ์เล่าเรื่องโรนิตาซึ่งเป็นเหยื่อของนาวินเช่นกันเนวี่ถามว่าสามีของโรนิตาคือประทีปบาสุอนุรักษ์ก็โชว์หนังสือเดินทางปลอมของนาวินให้ทุกคนดูมาดุรีเล่าว่าเป็นเธอที่ให้หนังสือเดินทางของนาวินแก่อนุรักษ์ทุกคนตกตะลึงวีนาบอกอนุรักษ์ว่าพวกเขาไม่เคยอยากให้เปรนาแต่งงานกับนาวินแต่ไม่รู้ว่าทำไมเปรนาถึงดื้อรั้นอยู่เสมอวีนาขอให้อนุรักษ์เปิดเผยเหตุผล ดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่หกสิบสามชิวานีเปลนาลงมาข้างล่างอนุรักษ์บอกทุกคนว่าเปลนารักครอบครัวมากเธอจึงไม่อยากให้ครอบครัวต้องเผชิญปัญหาใดๆเนวี่ขัดจังหวะว่าอย่าได้ปกป้องเธอเหมือนเป็นเทวีตัวเธอเองต่างหากที่ต้องการจะแต่งงานกับนาวินเพื่อแลกกับเงินของเขาโมลอยตำหนิให้หยุดอนุรักษ์บอกเหตุผลต่อว่าเปลนาต้องการแต่งงานกับนาวินเพื่อช่วยบ้านของเธอไม่ให้ถูกไล่ออกและจะต้องจ่ายเงินสิบห้าล้านรูปีในยี่สิบสี่ชั่วโมงโมลอยก็มองหน้าโมหินีโมหินีหลบสายตาลงต่ำอนุรักษ์เปิดเผยต่อว่าแม่ของเขารักนาวินโดยไม่รู้ถึงเจตนาร้ายของเขาอนุรักษ์เช็ดน้ำตาให้โมหินีราเจสและวีนากอดเปรนาไว้ราเจสมาหานาวินบอกว่าตำรวจจะลงโทษเขาสำหรับอาชญากรรมอันน่ารังเกียจตอนนี้เขาสมควรจะได้รับการตบราเจสก็ตบหน้าอย่างแรงชี้หน้าให้อยู่ห่างจากครอบครัวของเขา ไม่เช่นนั้นเป็นเขาที่จะทำลายนาวินเองอนุรักษ์เดินมาหานาวินเปิดเผยความจริงต่อทันใดนาวินก็คว้าตัวอนุรักษ์และใช้มีดปอกผลไม้จี้ไปที่คออนุรักษ์ทุกคนตกตะลึงขณะที่นาวินสารภาพความผิดทั้งหมดเขาเกี่ยวกับการขายผู้หญิงในต่างประเทศและได้รับจำนวนเงินหนึ่งมาเขาวางแผนที่จะขายเปลนาด้วยแต่สุดท้ายเขาก็ตกหลุมรักเธอและยกเลิกข้อตกลงไปและยังเป็นเขาที่วางแผนขับรถชนรถของอนุรักษ์เปรนาห้ามนาวินไม่ให้ทำร้ายอนุรักษ์นาวินหันไปเปรนาเข้ามาแย่งมีดและตบหน้านาวินอย่างแรงขวาคอเสื้อเขาถามว่าเขากล้าดีอย่างไรถึงทำร้ายอนุรักษ์ของเธอโมฮินีเดินมาตบหน้านาวินขวาคอเสื้อด่าว่านาวินที่ทำร้ายความไว้เนื้อเชื่อใจเธอโมฮินีรับโทรศัพท์จากโมลอยและโทรแจ้งตำรวจเธอสาบานจะไม่ไว้ชีวิตนาวินทันใดมดุรีแย่งมีดมาปกป้องนาวินมดุรีสารภาพว่าเธอสนับสนุนอนุรักษ์เพราะเธอไม่อยากให้นาวินแต่งงานกับเปลนาแต่เธอไม่สามารถปล่อยให้พวกเขาส่งตัวนาวินให้ตำรวจได้นาวินและมดุรีหนีไปพวกเขาขังทุกคนไว้ในบ้านนาวินยิ้มเยาะและขับรถออกไปทุกคนช่วยกันดึงประตูซีดรีบขับรถมอเตอร์ไซค์ตามไปขณะที่ผู้ชายคนอื่นก็ขับรถตามไปภายในบ้านวีนากล่าวโทษโมหินีที่พยายามทำให้ลูกสาวเธอตกอยู่ในอันตรายวีนาและโมหินีทะเลาะกันวีนากล่าวโทษโมหินีโมหินีตั้งคำถามเกี่ยวกับการเลี้ยงดูของวีนาที่ปล่อยให้ลูกสาวตกลงแต่งงานกับนาวินเพื่อเงินวีนาล้มเหลวในความเป็นแม่เปรนาออกมาปกป้องวีนาบอกโมหินีว่าอย่าได้โทษแม่ของเธอเพราะโมหินีรู้ความจริงว่าใครที่บังคับให้เธอแต่งงานดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่หกสิบสี่เนวี่ตะโกนใส่เปลนาและดูถูกตำรวจมาถึงสารวัตรถามว่าชายคนนั้นอยู่ไหนโมหินีบอกก็หนีไปกับมดุรีแล้วทุกคนกำลังไล่ตามเข้าไปสารวัตรจากไปโมหินีบอกเปลนาว่าควรจะโดนจับด้วยเปลนาต้องรับผิดชอบต่อการทำให้ลูกชายเธอได้รับบาดเจ็บเธอจะไม่มีวันให้อภัยเปลนาโมหินีให้เนวี่โทรหาโมลอยแต่เขาไม่รับสายไม่นานโมลอยราเจสอนุพันธ์และอนุรักษ์มาถึง โมลอยถามเปลนาที่ไม่เล่าปัญหาเธอให้เขาฟังเปลนาบอกเธอพยายามแล้วเธอขอโทษเธอไม่ได้ต้องการเงินบริจาคเธอวางแผนที่จะหางานทำและคืนเงินให้โมลอยบอกเปลนาก็เหมือนลูกสาวเขาเช่นเดียวกับเนวี่และทาปูพ่อของเปลนาก็คือเพื่อนเขาเรื่องนี้เขาจะคุยกับโมฮินีทีหลังและถ้าเปลนาต้องการเงินสิบห้าล้านด้วยการทำงานเขาก็จะให้งานโมลอยแต่งตั้งให้เธอเป็นผู้ช่วยส่วนตัว ด้วยเงินเดือน ห้าหมื่น รูปีตอนนี้เธอก็สามารถจ่ายหนี้ของราเจสได้แล้วเปรนาปฏิเสธเพราะจำนวนเงินมากเกินไปโมลอยบอกเขามีงานให้ทำมากไม่ได้ให้เงินฟรีขอให้เธอมา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันรุ่งขึ้นเปรนาก็ยินดีที่ได้งานโมลอยให้อนุรักษ์ไปส่งพวกเขาราเจสสวมกอดโมลอยโมลอยหันมองหน้าโมฮินีที่สีหน้าโกรธก่อนเธอและเนวี่จะผละไปในเวลาต่อมาที่ในครัวเนวี่บอกโมฮินีว่าเปรนาจะใช้เสน่ห์ของเธอเพื่อดึงดูดใจอนุรักษ์อนุรักษ์พาครอบครัวเปรนากลับบ้านคนอื่นๆไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเปรนาอาสาชงชาให้อนุรักษ์เปรนาขอโทษอนุรักษ์ทั้งสองใช้เวลาร่วมกันต่อมาในห้องชิวานีให้เปรนาสารภาพความรู้สึกที่มีต่ออนุรักษ์และเมื่อถึงเวลานอนทั้งเปรนาอนุรักษ์ต่างก็เริ่มคิดถึงกันและกันดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่หกสิบห้าเปรนารับพรจากพ่อแม่ก่อนไปทำงานวันแรกราเจสขอให้สุภาพต่อโมฮินีและเมื่อไปถึงคฤหาสน์บาสุเธอนั่งคุยกับโมลอยเธอคิดถึงอนุรักษ์ขณะที่อนุรักษ์กำลังยืนหันหลังบนระเบียงวิดีโอคอลกับใครบางคนเปรนาหันมองขึ้นไปเธอนึกถึงช่วงเวลาเก่าๆที่เคยอยู่ร่วมกับเขาซีดมาถึงสังเกตเห็นเธอและขึ้นไปหาอนุรักษ์บอกว่าเปรนามาแล้วอนุรักษ์หันมองเห็นใบหน้าที่ยิ้มแย้มของเธอส่วนเปรนาก็ยุ่งอยู่กับโมลอยอนุรักษ์พาซีดไปอ่านหนังสือในห้องเพื่อเตรียมตัวสอบส่วนโมลอยให้เปรนาไปเอาแฟ้มเอกสารสีดำของเขาจากห้องลงมาอนุรักษ์และซีสกำลังอ่านหนังสือเปรนามายืนที่นอกห้องได้ยินทั้งสองคุยกันเธอรู้สึกเสียใจเมื่อซีสยืนกรานให้อนุรักษ์สารภาพรักออกมาไม่เช่นนั้นเขาคงจะไม่หยุดงานแต่งงานของนาวินและเปรนาอนุรักษ์บอกเปรนาไม่ใช่สเปคของเขาเพราะเธอโง่เธอไม่มีเหตุผลคนรักของเขาจะต้องมีเหตุผลอนุรักษ์และสีเห็นเปรนาอยู่นอกห้องแต่เธอเดินไปในห้องของโมลอยโดยไม่เจอพวกเขาอนุรักษ์ตามเธอไปเขาอวยพรและแสดงความยินดีกับเธอที่ได้งานเปรนาทะเลาะกับเขาที่บอกว่าเธอไร้สติอารมณ์ปรวนแปรและไม่ใช่สเปคของเขาอนุรักษ์พยายามอธิบายว่าเขาแค่ล้อเล่นกับซีสแต่เปรนาก็เดินจากไปอย่างหัวเสียเปรนาให้แฟ้มเอกสารแก่โมลอยเขาอาสาไปส่งเธอที่บ้านและให้เธอมาตอนเย็นเพื่อฉลองครบรอบแต่งงานปีแรกของอนุพันธ์และเนวีเปรนาคิดว่าเธอทำรุนแรงเกินไปควรจะขอโทษอนุรักษ์แต่เขากลับปฏิเสธเปรนารู้สึกเสียใจกับท่าทีของเขาและจากไป ต่อมาที่บ้านเปรนาเล่าทุกอย่างให้ชิวานีฟังชิวานีอธิบายให้ฟังว่าอนุรักษ์กำลังตกหลุมรักแต่เขาไม่แน่ใจในความรู้สึกของเธอจึงพยายามหาทางที่จะไม่ชอบเธอเปรนาก็สารภาพว่าเธอก็กำลังตกหลุมรักอนุรักษ์เช่นกันอนุรักษ์โทรหาเปรนาด้วยน้ำเสียงอย่างโกรธบอกว่าเขายังคิดถึงเธออยู่นับตั้งแต่ทะเลาะกันเปรนาดีใจมากที่ได้ยินเช่นนั้นแต่เธอยังไม่ได้พูดอะไรต่อมาเมื่อเธอโทรกลับเขาไม่รับสายโมหินีให้อนุรักษ์ดูแลเรื่องต่างๆอนุรักษ์ดูคนรับใช้ที่ใช้เวลาตกแต่งนานเกินไปอนุพันธ์เห็นดังนั้นจึงพาอนุรักษ์ไปคุยเป็นการส่วนตัวเขาถามอนุรักษ์ว่าทำไมเขาหัวร้อนเขาทะเลาะกับเปรนาอย่างนั้นหรือ